เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้ผมก็มีภารกิจที่จะต้องเตรียมการในการคอมเมนต์เอกสารวิจัยของนักศึกษาที่วิทยาลัยการทัพบก ซึ่งก็ได้รับเกียรติให้ไปช่วยในเรื่องการให้คำแนะนำเรื่องการวิจัย แก่นักศึกษาที่นั่นในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ ก็ใช้เวลาเตรียมการทั้งวัน ก็คิดว่าจะพักผ่อน แต่ก็พอดีมีเรื่องหนึ่ง ซึ่งปล่อยไว้ไม่ได้ครับ เนื่องจากในปัจจุบันนี้ทุกท่านก็คงทราบดีว่า ภัยตี ภัยพรรคชั่ว ภัยสามกีบ เด็กสารเลวทั้งหลาย ถูกปลุกปั่นยุแยงตะแคงรั่ว ประกอบกับพื้นฐานของจิตเราจิตของเด็กเหล่านั้นก็ต่ำช้าอยู่แล้ว ก็แสดงกิริยาวาจาในละคุณอกตัญญู อย่าว่าแต่แผ่นดินเกิด หรือองค์พระประมุขเลย แม้แต่บิดามารดาของพวกมัน มันก็เนรคุณ อกตัญญู ไม่รู้จักบุญคุณ เหมือนกับคนที่ป่าเถื่อน มนุษย์ถ้ำสมัยเมื่อพันปีก่อน อย่างไรก็อย่างนั้น สิ่งที่มันเข้าใจว่าเป็นประชาธิปไตยตามความคิดของมัน คือการที่จะมีเสรีที่จะทำสิ่งใดก็ได้ อันนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตย นั่นก็คือลัทธิที่เรียกว่าอนาคิซึม หรืออนาธิปไตย ก็หมายถึงลัทธิแห่งความชั่วร้าย เหมือนกับพวกมนุษย์สันดานดิบทั้งหลาย อยากทำอะไรก็ทำตามใจ นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นในสมัยที่ไอ้ศาสดาของมันไอ้แก้วปีไอ้ตีก็ไปลอกสถานการณ์ไปมองว่าการปฏิวัติในฝรั่งเศสนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ท่านทราบไหมครับ ช่วงเวลานั้นอ่ะมันฆ่าฟันกันทั่วบ้านทั่วเมืองตายไปนับหมื่นๆคน แล้วก็ไอ้ผู้นำเผด็จการไม่เป็นไอ้โรชปีแยร์หรือผู้นำอีกหลายหลายคนแม้แต่ไอ้มาร่าซึ่งตัวเองก็ถูกกิโยตินตายในภายหลังนั่นแหละก็ฆ่าฟันผู้คนไปจนนับไม่ถ้วน แล้วก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ท่านก็เป็นนักปั้น ได้รับการว่าจ้างให้ไปทำประวัติหรือเก็บเรคคอร์ดไว้ว่าใครที่มันฆ่า ในสมัยนั้นก็ไม่มีกล้องถ่ายรูป ท่านผู้นี้ก็เลยมาปั้น ปั้นหัวคนที่ถูกตัดคอด้วยกิโยตินน่ะ เพื่อให้ไอ้โรสปิยามันดูว่านี่คนนี้ตายแล้วนะ คนนั้นตายแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ย ท่านทำงานอย่างนี้มามากมายนับไม่ถ้วน ท่านก็มีความรันทดใจ แล้วก็ไปปั้นรูปอย่างอื่นด้วย รูปเหมือนกับผู้คนทั้งหลาย จนก่อให้เกิดพิพิธภัณฑ์ มาดามทุสโซ หลายๆท่านก็คงเคยได้ยิน และต่อไปก็ไปเปิดพิพิธภัณฑ์นี้ที่ประเทศอังกฤษ สิ่งเหล่านั้นนะครับ คืออนาอริยธรรม คือความป่าเถื่อน ใครฆ่าได้ก็ฆ่า เกลียดใครฆ่าฟันกัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ไอ้ตีหลอกเด็กโง่ๆว่านี่คือเสรีภาพและประชาธิปไตย เด็กมันไม่รู้หรอกครับว่า ระบบการปกครองมันมีเป็นหลายๆสิบประเภทแตกต่างกันไป แล้วไม่มีระบบใดดีที่สุด ไอ้คนที่พูดว่าโอ้ประชาธิปไตยนั่นน่ะ เลวน้อยที่สุดมันไม่จริงหรอกครับ มันก็พูดส่งเดชไปเรื่อยเปื่อย ระบบการปกครองจะดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับสังคมหรือชุมชนนั้นๆ ที่นำไปใช้ ในบางชุมชนประชาธิปไตยใช้ไม่ได้ เพราะว่าผู้คนมันป่าเถื่อนบ้าคลั่ง เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ที่ท่านพุทธทาสท่านก็พูดว่า เป็นประชาธิปไตยของคนบ้านั่นแหละครับ อย่างที่ประเทศไทยมันลอกฝรั่งมานี่แหละ ร่วมร้อยปีแล้วก็ยังเละเทะไปหมด เพราะมันไม่เข้ากับคนไทย อย่างในประเทศจีน ถ้าเขา นำประชาธิปไตยไปใช้จีนก็แตกสลายเป็นเสี่ยงๆ หรือในยูโกสลาเวีย ท่านนายพลติโต้นำระบอบคอมมิวนิสต์มาใช้ แต่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แบบเดียวกับที่ใช้ในสหภาพโซเวียต เป็นคอมมิวนิสต์ที่ติโต้เอามาปรับแต่งพันธุกรรมใหม่ จนกระทั่งยูโกสลาเวียเกิดความสงบสุขมาจนกระทั่งท่านสิ้นอายุขัยเปลี่ยนภพไป จึงเกิดการฆ่าฟันกัน ประเทศก็แตกแยกเป็นเสี่ยงๆ กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบีย เป็นมองเตเนโกร เป็นโคโซโว เป็นบอสเนียเฮอร์เซโกวีนามอง แล้วก็อีกชิ้นเล็กๆอีกหลายๆประเทศ นั่นก็เพราะว่าเมื่อหมดผู้นำ ท่านจอมพลติโต้นั้นนะท่านปกครองแบบเผด็จการ แม้จะใช้คอมมิวนิสต์ แต่ท่านเป็นเผด็จการที่ดี ท่านเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศชาติ ผู้คนที่พื้นฐานประวัติศาสตร์เกลียดชังกัน ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความสงบสุข แต่พอท่านติโต้เปลี่ยนภพไปทันที มันก็ลุกขึ้นมาฆ่าฟันกันเป็นการใหญ่ ท่านคิดดูสิครับ ระบบการปกครองเนี่ยมันไม่มีอะไรดีที่สุดหรอกครับ จะไปหลงคำพูดผิดๆที่มันมั่วกันไปเลย มันต้องวิเคราะห์สังคมหรือชุมชนนั้นๆ ว่าสมควรที่ใช้แบบไหนที่จะอยู่กันได้อย่างสงบสุข ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนมันไม่สำคัญ เท่ากับว่าสังคมนั้นมีความสงบสุข แม้จะเป็นสังคมแบ่งชนชั้นกันอย่างรุนแรง แต่ไม่มีการฆ่าฟันกัน นั่นก็เรียกว่าการปกครองที่ดี ท่านอย่าลืมสิครับประเทศใกล้เคียงเราซึ่งเป็นมหาอำนาจใหญ่โตด้วยก็คือประเทศอินเดีย ถึงแม้เขาจะใช้ประชาธิปไตยมาปกครองแต่เขาแบ่งชนชั้นกันอย่างหนัก แล้วก็ทำอย่างนี้มาเป็นพันปีแล้ว นับตั้งแต่ฮินดูเข้ามาปกครองอยู่ในพื้นที่นี้แม้มุสลิมจะเข้ามาปกครองช่วงเวลาสั้นๆแต่จากการแบ่งชั้นวรรณะ โดย การนำหลักของศาสนาพราหมณ์มาใช้ ผู้คนเนี่ยรู้ดีว่าตนเองอยู่ในวรรณะไหนควรจะทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไรเขายอมรับกันทั่วไปก็อยู่ได้ด้วยความสุขสงบเมื่ออังกฤษเข้ามารุกรานพยายามทำลายระบบวรรณะ มาเป็นเวลาหลายร้อยปีจนทุกวันนี้ก็ทำลายไม่ได้เพราะระบบวรรณะนั้นทำให้สังคมอินเดียนั้นอยู่กันได้ด้วยความสงบสุขแม้มีประชากรถึงเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านก็ตามอินเดียไม่เคยฆ่าฟันกันภายในก็มีแน่ละครับมีการก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนนั่นเกิดจากการแตกต่างทางศาสนาเช่นในแคว้นปัญจาบหรือว่าจากการยุแย่จากประเทศอื่นเช่นกรณีของจามูแคชเมียร์แต่ไม่ได้เกิดจากการแบ่งชนชั้นในประเทศอินเดียแต่อย่างใด นี่คือตัวอย่างให้เห็นชัดว่าการยุแยงตะแคงรั่วของคนชั่วช้าไอ้ตีไอ้สามขีดทั้งหลายเนี่ยก่อให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายกันไปหมด แล้วที่สำคัญก็คือมาหลอกลวงไอ้เด็ก โง่ๆและก็ขี้ขลาดเรื่องการเกณฑ์ทหารผมเห็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เขาก็ชี้แจงแต่เขาไม่รู้เรื่องจริงๆเขาชี้แจงไม่ถูกเขาไม่รู้หลักเลยว่าการเกณฑ์ทหารนั้นน่ะเขากำหนดอย่างไรจำนวนในแต่ละปีจึงต้องมีจำนวนเท่านั้นเท่านี้เขามีการประเมินอย่างไรไม่มีประเทศใดหรอกครับที่อยากจะเกณฑ์ทหารจำนวนมากๆเพราะมันเป็นภาระทางด้านงบประมาณแต่ไม่มีกองทัพมันก็เป็นไปไม่ได้ ทุกประเทศต้องมีกองทัพไว้เพื่อ สนองนโยบายต่างประเทศนี่คือหน้าที่กว้างๆสำคัญที่สุดของกองทัพในทุกประเทศ กองทัพมีไว้เพื่อตอบสนองนโยบายต่างประเทศของรัฐบาล ดังนั้นประเทศที่ไม่มีกองทัพเขาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศที่สามารถชดเชยจุดด้อยอันนี้ได้เช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือแม้แต่ติมอร์ตะวันออก หลายคนคงเข้ามาชมคลิปที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องติมอร์เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนี้ ท่านก็คงทราบดีติมอร์เนี่ยเป็นประเทศที่เล็กกระจิ๋วหลิวประชากรไม่ถึงล้านคนกองทัพไม่มีแล้วทำไงเขาถึงจะอยู่ได้เขาใช้วิธีการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาชดเชยโดยการแสวงหาพันธมิตรในอาในเอเชียแล้วก็ตอนที่เขาเกิดการก่อการร้ายเป็นการใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ นั้น พันธมิตร ทั้งหลายในเอเชียส่งกำลังไปช่วยเขา นั่นเรียกว่ากองกำลัง Interfed International Force for East Timor แล้วหลังจากนั้นองค์การสหประชาชาติก็ส่งกำลังเข้าไปช่วยเขา เขาก็สามารถอยู่ได้และสถาปนาความมั่นคงขึ้นมาได้ จนทุกวันนี้ แต่โดยปกติแล้วทุกประเทศต้องมีกองทัพเพื่อรักษาอธิปไตย ป้องกันขอบเขต ขันธสีมา ดูแลช่วยเหลือประชาชน แต่ไอ้ตี ไอ้ทักกี้พยายามใส่ร้ายป้ายสีต่างๆ ให้กลับมาดูว่าการเกณฑ์ทหารนั้นน่ะที่จริงแล้วเนี่ย เขาทำกันมานับร้อยปีพันปีแล้ว แต่ว่ารูปแบบมันแตกต่างกันไป ผมเล่าเรื่องนี้แล้วในเรื่องประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย ผมนำลิงก์มา เพื่อให้ท่านที่สนใจเข้าไปกดดูในภาคคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ เพราะว่าจะพูดซ้ำพูดซากก็เรื่องเดิม เพราะว่าเคยเล่ามาแล้ว แต่เนื่องจากคนจำนวนมากก็ไม่ได้มาดูคลิปนี้ เขาก็ไม่มีความรู้ ครั้งนี้ที่นำมาทำข้อมูลเหล่านี้เพราะผมเห็นว่าพิธีกรโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะท็อปนิวทีวีทิศทางไทย เขาพยายามชี้แจงเหมือนกันว่าความจำเป็นเป็นไง แต่เขาไม่มีความรู้ เขาก็พูดผิดๆถูกๆตามเรื่องตามราว ก็จะเละเทะกันไปใหญ่ ผมจึงนำมาเรียนว่าเคยเล่าให้ฟังแล้ว ในอดีตมีการพัฒนาการอย่างไร ตั้งแต่ยุคสมัยที่ทางอังวะก็ดี หงสาวดีก็ดีมาโจมตีพื้นที่ในสยามประเทศขณะนี้ เราเกณฑ์กำลังอย่างไรเพื่อไปรบทัพจับศึก แล้วก็พัฒนาการมาเรื่อยๆ จนกระทั่งต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านคงทราบดีสงครามเก้าทัพในปี สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นั้น ข้าศึกมาจาก อังวะยกกำลังเข้ามาถึง แสนสี่หมื่น คน ทัพไทยทั้งหมดรวมกันแล้วเต็มที่เลย มีแค่ เจ็ดหมื่น คนเท่านั้น กองม้าก็น้อยกว่า อังวะ กองช้างก็น้อยกว่า กำลังพลเดินเท้าก็น้อยกว่า แล้วเรามีการบริหารจัดการอย่างไร จนทั้งไล่มันแตกกระจายไป ในที่สุดทุกกองทัพทั้งเก้ากองทัพ มาจากทางเหนือสองกองทัพ มาจากทางใต้ที่ด่านสิงขรสองกองทัพ มาจากทางด้านตะวันตก ฝั่งจังหวัดกาญจนบุรีอีกห้ากองทัพ หนักหนาขนาดไหนเราก็เอาตัวรอดมาได้เพราะเรามีกำลังพล ต่อมามีการปฏิรูประบบกองทัพ ทำเป็นแบบสมัยใหม่ก็นำแนวทางที่ทางตะวันตกมาใช้ การเกณฑ์ทหารในโลกตะวันตกนั้นมันเริ่มตั้งแต่ยุคของสงครามนโปเลียน ตั้งแต่ประมาณปีคริสตศักราช สองพัน แก้ไขคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย กว่าๆ ที่นโปเลียนสามารถจะยึดครองไปได้ทั่วทั้งยุโรป นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการออกกฎหมายเกณฑ์ทหาร แล้วต่อมาประเทศต่างๆที่มีอารยะก็นำไปใช้ในประเทศไทยเราเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามาจนปัจจุบันนี้จำนวนทหารจะต้องเกณฑ์แต่ละปีจะต้องมีจำนวนเท่าไหร่ มันมีหลักคิดครับ ไม่ใช่นอนละเมอ ดึกๆลุกขึ้นมาฉี่แล้วว่าปีนี้เกณฑ์ สามหมื่น ก็แล้วกันอ่ะปีนั้นเกิน ห้าหมื่น ก็แล้วกัน โง่เซ่อบ้าถ้าใครคิดอย่างนั้น ทุกอย่างมีหลักมีเกณฑ์หมดมิฉะนั้นจะไปชี้แจงต่อสภาให้เขาอนุมัติงบประมาณมาได้อย่างไร งบประมาณ กำลังพลทั้งกองทัพทั้งกระทรวงกลาโหมมันมาจากการพิจารณาของตัวแทนประชาชนในรัฐสภาจึงออกมาเป็นกฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินประจำปีพุทธศักราชแต่ละปีแต่ละปีไป ทุกอย่างมีเหตุมีผลกันไปหมดแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ฟังคำโกหกของไอ้ตีไอ้พรรคชั่วช้าสารเลวก็ออกมาปั่นป่วนกันไป ผมนำเรื่องประวัติกองทัพไทยมาลิงก์ไว้ที่นี่รวมถึงเรื่องหลักคิดในการเกณฑ์ทหาร ภารกิจของทหารมีสองประการการเตรียมกำลังและการใช้กำลังผมเล่าไว้แล้วค่อนข้างจะครบถ้วนแล้ว อยู่ใต้ลิงก์นี้ทั้งหมดทำไมเราต้องมีการฝึกร่วมกับกองกำลังสัมพันธมิตรต่างชาติไม่เป็นสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์สหรัฐอเมริกาแม้แต่กองทัพจีนไทยเราก็ฝึกร่วมกับเขาครับ อย่าไปฟังคำปั่นป่วนยุแยงตะแคงโลกของคนชั่วช้านักเลย อยากได้ข้อมูลจริงๆมาฟังที่นี่ทุกอย่างมีเหตุมีผลสอบทานได้ไม่ใช่การปฏิปาทกรรมหลอกลวงผู้คนไปวันๆคนโง่ๆก็เยอะก็หลงกลกันไป วันนี้ผมจำเป็นจริงๆครับที่จะต้องมาทำคลิปอันนี้ทั้งที่ก็อยากจะพักผ่อนเต็มทีเนื่องจากเต็มการสอนเตรียมการ ตรวจงานวิจัยของนักศึกษาวทบทั้งวันแล้วพรุ่งนี้ก็จะต้องไปแต่เช้าเพราะเริ่มต้น แปดนาฬิกา แต่มันจำเป็น ผมไม่ใช่ช้างป่วยผมพร้อมจะทำงานเพื่อประเทศชาติ จนกว่าจะเปลี่ยนภพ ไม่จำเป็นว่าเกินหกสิบแล้วเลิกทำงานเลิกเป็นข้าราชการอันนั้นเป็นไอ้พวกที่ เลอะเทอะไอ้พวกไม่มีใจเป็นข้าราชการมันพูดกันบอกว่าเนี่ยหลัง นะหลังตุลาจะมาเป็นประชาชนเต็มขั้นนั่นเรื่องของมัน ผมไม่เคยเป็นประชาชนเต็มขั้นผมเป็นข้าราชการตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในอดีตเป็นข้าราชการทหารประจำการปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการบำนาญนอกประจำการ จิตใจพร้อมร่างกายตามวาระอายุไขแต่จิตใจเต็มร้อยไม่เคยท้อแท้ไม่เคยหวั่นไหวใดๆถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใดก็ต้องลุกมาทำคลิปนี้ก่อนที่ไปพักผ่อนหากท่านสนใจว่าความจริงมันเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารการกำหนดกำลังพลการใช้กำลังทหารภารกิจการป้องกันและการป้องปรามเป็นอย่างไร ติดตามได้ที่ลิงก์ที่ผมนำมาเชื่อมไว้ในคำบรรยายคลิปนี้ครับ ผมพลตรีดรอนุชาติ บุนนาค ขอแสดงความมั่นคงอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เคยท้อแท้ หน้าที่ของผมตอบแทนคุณแผ่นดิน พ่อแม่บรรพบุรุษสั่งสอนมาและผมก็ตั้งใจจะทำจนกว่าจะเปลี่ยนภพ สวัสดีครับ